สนับสนุนโดย Mannature Lab คลินิกเทคนิคการแพทย์ ผู้ให้บริการตรวจเลือดเพื่อหาภูมิแพ้ในอาหาร ตรวจอนุมูลอิสระสารต้านอนุมูลอิสระ และโลหะหนักต่างๆในร่างกาย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่เบอร์ 0960653684-5 ลดไขมันทรานส์ด้วยน้ำมันมะพร้าวแบบสกัดเย็นและประกอบอาหาร น้ำมันมะพร้าว Manager ต้านอนุมูลอิสระและลดความเสี่ยงก่อโรค ด้วยน้ำด่างแบบบรรจุขวดค่า pH 8.5 Alkaline Water by Manager เครื่องฟอกอากาศ Manager กรองโลหะหนักและฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กกว่า 2.5 ไมครอนได้ โดยไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรอง
ผมสั่งการไปแล้วว่าภายในสิ้นเดือนปีนี้ ไม่มีการทำเหมืองแร่ทองอีกต่อไป ในระหว่างนี้ก็จะต้องแก้ปัญหาเรื่องการปรับพื้นที่คืนสภาพ อันที่สองเตรียมหางานให้คนงานเป็นพันกว่าคนน่ะแต่สิ้นธันวาคมเนี่ยจะต้องไม่มีเหมืองทองอีกต่อไป จนกว่าจะชัดเจน วันนี้ก็ไม่เขาตรวจสอบตั้ง5หน่วยงาน5กับ4กระทรวง กรรมการ5ฝ่ายลงไป
ถือว่ายุติการทำเหมืองทองทั้งหมดในประเทศ เพราะจากการสำรวจเห็นว่าไม่เหมาะสม ขณะที่ปัญหาสุขภาพจากการตรวจสอบก็พบว่ามีปัญหาจริง และการทำเหมืองก็ทำให้เกิดความขัดแย้งกับประชาชนในพื้นที่ขึ้นจริง ดังนั้นจึงต้องยุติทั้งหมด
ครับสำหรับของ Akara Resources เนี่ยเขาก็อ้างว่าเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพนักงานของอัครา และเพื่อเตรียมการยกเลิกประกอบกิจการในสิ้นปีนี้ก็เห็นควรให้ต่อใบอนุญาตจนถึง
ให้ต่อได้ถึง สิ้นปี 59
สิ้นปี 2559
ค่ะ
ทีแรกก็ดีใจแต่ตอนนี้ไม่ละ เพราะว่าเพื่อนก็ส่งข่าวมาทุกวันเพื่อนก็ไปถ่ายมาให้ดูระเบิดอยู่ทุกวันเที่ยงเท่านั้นเที่ยงเท่านี้ปิดไปเลย
ปิดไปเลย
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เลยวันนี้เลยฟังคลิปนี้แล้วปิดเลย
ค่ะ
ท่านหยุดเนี่ยก็คือท่านบอกว่าจะหยุดแค่สิ้นปี แต่เรายังไม่รู้ว่ากฎหมายจะทำได้มากน้อยแค่ไหน เพราะณตอนนี้เราก็รู้ว่าเขาก็ไม่ได้ทำการหยุดก็ยังทำให้ชาวบ้านไม่นิ่งนอนใจ การตายก็ไม่ได้ลดลงนะคะ ถ้าจะหยุดให้ปิดตอนนี้เหมือนป้าน้องค่ะ
ตรงไหนที่เจ็บป่วยสั่งกระทรวงเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงเคลียร์สุขภาพพี่น้อง แล้วก็ทำพื้นที่ที่มันสูญเสียไปแล้วลองไปปลูกต้นไม้ผมดูซิว่าคุณจะใช้เวลาเท่าไหร่แล้วคุณบอกว่าสามารถฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติได้หลังจากที่ถูกทำลายไปแล้วเนี่ยอยากเห็น
อ่าฮะ
นายกสั่งปิดเหมืองก็ดีในระดับหนึ่งแล้ว เพราะว่าท่านกล้าพอที่จะออกคำสั่งนี้ออกมา แต่ถ้าจะให้เบ็ดเสร็จก็คือต้องคว่ำ พระราชบัญญัติแร่ฉบับนี้ที่อยู่ระหว่างสนช.
ให้ตีตกไป
ทำไมคะมันมีปัญหาอะไร
เพราะพรบแร่ฉบับนี้จะเป็นกุญแจที่ไขเปิดล็อกให้เหมืองแร่เดินต่อไปได้ค่ะ
ตั้งแต่ที่ท่านมีคำสั่งให้ปิดเหมืองสิ้นปีนี้นะคะเราก็ดีใจนะคะแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยการดีใจของเราเนี่ยอาจจะเป็นเพียงทั่วพักทั่วคู่นะคะยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะแต่สิ่งที่เรากังวลต่อไปว่าถ้าท่านไม่ได้อยู่ในอำนาจแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยมติที่ท่านมีคำสั่งในครม.เนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนไปนะคะสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราต้องแก้กฎหมายนะคะ ให้พรบเนี่ยที่มันจะออกมาเนี่ยเกี่ยวกับพรบแร่เนี่ยไม่ละเมิดสิทธิ์
เราก็อยากให้มันปิดจริงๆจังๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ท่านนายกรัฐมนตรีทำก็คือช่วยพิจารณาพรบแร่ให้คุ้มครองทองคำของเราเป็นสมบัติของแผ่นดิน
ไม่โอเคค่ะ
ปิดเหมืองสิ้นปีไงระเบิดก่อน
ปิดเหมืองไปเลยค่ะเร็วๆยิ่งดีไม่ต้อง
หลังจากมีการประกาศปิดเหมืองแร่ทองคำไปเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2559 ยังคงมีการระเบิดรายวันวันละ 2 รอบให้เห็นอยู่เช่นเคย และดูเหมือนจะมีการเร่งระเบิดมากขึ้นถี่ขึ้นกว่าเดิม แน่นอนค่ะว่าประชาชนย่อมได้รับผลกระทบหนักมากกว่าเดิม และยาวไปถึงสิ้นปีนู่น ต่อไปนี้ค่ะจะเป็นการประมวลเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2558 ที่รายการเปลี่ยนก่อนป่วยนั้นได้ลงไปติดตามคุณภาพชีวิตและผลกระทบของประชาชนใน 3 จังหวัด คือพิจิตร เพชรบูรณ์ และพิษณุโลก และที่เตรียมจะขยายทำเหมืองต่อไปอีก 12 จังหวัดทั่วประเทศไทย ที่เคยได้นำเสนอคุณผู้ชมไปแล้ว กลับมาทบทวนให้ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ การสูญเสียของคนในพื้นที่จะยังคงดำเนินแบบนี้ต่อไป ตราบที่ยังมีเสียงระเบิดดังอยู่ทุกวัน ไปติดตามชมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ อันนี้คือ คุณพ่อ ภรรยา
ค่ะ
เพราะว่าผมเนี่ยเป็นเขยที่นี่ เป็นพ่อภรรยาคุณพ่อประมวลมูลเดช
ค่ะ
พ่อเนี่ยเป็นคน ที่อยู่จังหวัดพิจิตรนะ แต่ว่า เรามีที่นาที่นี่แล้วก็
ที่นาที่พิษณุโลก
ที่นาที่พิษณุโลกแล้วก็ เราก็ย้าย ครอบครัวมาทำกินที่นี่แล้วก็ คือพ่อถ้าอยู่พิจิตรเนี่ยก็คือจะไม่มีใครดูแลเราก็เลยเอาคุณพ่อเนี่ยมาอยู่ด้วยกับเราที่นี่
มาอยู่ด้วยกันจะได้ดูแลกัน
ใช่เราก็ไม่รู้หรอกว่า เมื่อก่อนเนี่ยเราก็ไม่รู้เนี่ยว่าที่นี่มันจะมีเหมืองแร่ทองคำ เราก็พาพ่อมาอยู่ที่นี่แล้วก็ช่วยกันทำมาหากินที่นี่เพราะว่า
คุณพ่อย้ายมาตั้งแต่ปีไหนยังไงคะ
คุณพ่อ มาเพราะว่าพ่อเนี่ยย้ายมาเนี่ย หลังจากที่ซื้อที่นาที่นี่แล้วก็มาอยู่ที่นี่ก็น่าจะ
ปี
329ใช่ไหม
2529
ครับ
ซื้อที่นาตอน29นะคะปี29
ใช่ ที่นี่ยังไม่มีอะไรเลยที่นี่ยังมีความอุดมสมบูรณ์เป็นพื้นที่ธรรมชาติธรรมดาปกติแต่ว่าบ้านยังอยู่พิจิตร
อ่าฮะ อืม อือฮึ ค่ะ
แต่พอระยะหลังมาปุ๊บเนี่ยก็คือ ถ้าไปอยู่พิจิตรเนี่ยมันจะไม่มีใครดูแลก็เลยให้พ่อเนี่ยมาอยู่กับเราที่นี่
ค่ะ เนี่ยค่ะช่วงที่ย้ายมานี่คือปีไหนคะ ซื้ออ่ะปี29แต่ย้ายมาตอนมาอยู่ที่นี่
จำไม่ได้อะจำปีพศไม่ได้
ประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้วหรือยังไง
คือ เมื่อก่อนเนี่ยมันเที่ยวไปเที่ยวมาพอเที่ยวไปหลายๆรอบปุ๊บ
อ๋อ อยู่เลยโอเค
มาอยู่เลย มาอยู่เลย
อ่าฮะค่ะ
มาอยู่เลย
ทำนาแต่งนู่นแต่งนี่ไป
มันหยุดไม่ได้
อือฮึ
ก็ต้องหางานทำ
อือฮึ
ทำโน่นทำนี่ไปนิดๆหน่อยวันครึ่งวันก็ สุดแท้แต่ว่าเราจะมีกำลังแค่ไหน
อือฮึ
ตอนนั้นก็ยังไม่แก่ถึงรุ่นนี้นะอายุสักประมาณสัก50-60
อือ อือฮึ
ทีนี้มันก็70กว่าแล้วเกือบ80แล้ว
ค่ะ อือฮึ
แต่ตอนใกล้ๆ80มันก็ยังทำเมื่อตอนก่อนที่จะเป็นเนี่ย
อืม
ยังเลื่อยต้นไม้เลื่อยขนุน แถวนู้น ตัดไม่ให้มันสูงนะ
รดน้ำต้นไม้เนี่ยพ่อทางนั้น
อืม เขา
แสดงว่าพ่อชอบที่นี่
ใช่
สวย
อ่า
ค่ะก็คุณพ่อก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดีมาตลอดไม่งั้นไม่ซื้อที่นี่หรอกไม่ย้ายมาอยู่ที่นี่หรอกใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าพอเดือนเมษายนปี 2558 พี่ปรีชาบอกว่ามีภาพว่าคุณพ่อยังแข็งแรงอยู่เลย
ใช่อะ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะเป็นยังไง
คือ มันไม่มีอะไรไงมันเหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรมันไม่เหมือนกับ พ่อไม่มีอะไร แต่พอหลังจากนั้น
อืม อืม
ตัวพ่ออาการเริ่มเหลือง
อืม อืม
ตัวเหลืองตาเหลือง
อืม
เราก็เลยสงสัยนะว่าพ่อเป็นอะไร
อืม เราก็ยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรเป็นยังไง
ใช่แต่พ่อเนี่ย ก่อนนั้นมันจะเป็นอาการคันพ่อเริ่มคันตามผิวหนัง
มันคันยังไงคะพ่อแบบคันแบบยังไงช่วยเล่ารายละเอียดหน่อย
อืม
มันคันยุบยิบยิบยิบตาม ผิวหนังเราก็ค่อยๆเกานิดๆหน่อยๆนั่นนะ
ผื่นแดงอะไรขึ้นไหม
มันก็ไม่ขึ้น
อืม
ตอนนี้ ไอ้พวกคนเหมืองก็บอกว่าตาแก่แล้วอ่ะก็ว่างั้น
ทำไมคนแก่แล้วคันเหรอ ไม่ใช่มั้งเนอะ
อืม
อ่ะพอเดือนเมษาอาการเริ่มออกมาแล้วมีตาเหลืองตัวเหลืองกล้ามเนื้ออ่อนแรงไหมคะหรือเป็นยังไงต่อคะ
ไม่พ่อไม่เป็นอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อ่าฮะ
แต่ว่าพ่อ น้ำหนักลง
อ่าฮะ
ผอมลงพ่อเริ่มผอมลงก็เลยพาพ่อไปตรวจที่โรงพยาบาล
อือฮึ
ไปตรวจเนี่ยก็คือ หมอก็พอเห็นอาการปุ๊บเนี่ยหมอก็สงสัยเลยก็เลยต้องเอาพ่อไปซาว
อืม อืม
อุลตราซาวด์ก็หมอก็บอกว่า มันเริ่มเห็นแล้วนะมันมีแต่ว่ามันยังไม่ชัด
อืม
มันต้องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์
มันมีอะไรคะ
มันเหมือนมันเหมือนกับว่ามันมีอะไรที่จะไปอุดในท่อน้ำดีอยู่ในถุงน้ำดี
นิ่ว
ไม่แน่ใจขี้โคลน
อ่า อ่า
ไม่แน่ใจหรือว่าก้อนเนื้อ
อ่าฮะ
ยังไม่แน่ใจ
ค่ะ
ก็ ต้องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์
ค่ะ
ก็เอาพ่อไปเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ก็ปรากฏว่ามัน มีความชัดเจนว่ามันน่าจะเป็นเนื้อร้าย
อือฮึ เป็นเนื้อร้าย
ที่ถุงน้ำดี
ที่ไหนคะที่ถุงน้ำดี
แล้วก็ลามไปที่ท่
ท่อน้ำ
อน้ำดี
อือฮึ
แล้วทีนี้มันทำให้ ตับที่ผลิตน้ำดีเนี่ย ออกมาใส่ถุงน้ำดีเนี่ย มาไม่ได้ มันก็เลยทำให้เกิดสภาวะดีซ่าน ทำให้ตัวเหลืองตาเหลือง
คุณพ่อประมวล
เดือนเมษา
อธิบายเลยค่ะ
ครับเนี่ย ภาพ อันนี้ก็คือว่าพ่อแกไปจับแว่นตามาใส่แล้วทีนี้ผมเห็นว่ามันตลกดี
อืม
ผมก็เลยถ่ายใช่เท่ใช่แล้วก็ส่งไปถ่ายแล้วก็ส่ง
เท่เลยเจมส์บอนด์ อืม
ไปให้หลานดู ในไลน์อันนี้เก็บไว้ตอนที่ไปส่งหลานคือลูกสาวผมเนี่ย เขาสอบ ติดสาธารณสุขที่แม่ฟ้าหลวง เนี่ย พออาบน้ำเสร็จมันเกิดอาการคัน ผมก็เลยบอกให้แม่บ้านให้ถ่ายไว้ให้หน่อยที่ว่าโอ้โห
ไหนดูขอดูสิโอ้โหมันอยู่ๆก็ขึ้นมาแบบแดงแดงเป็นแบบผิวลอกด้วยนะเนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ครับ นี่ฮะ ก็ให้แม่บ้านนี่แหละเป็นคนถ่ายไว้
คือมันโอ้โหมันก็ขึ้นมาด้านหน้าด้วย มันมาหลังก่อนหรือหน้าก่อนฮะเหรอ
ทั้งตัว มันขึ้นทั้งตัวผมก็นั่งเอาพัดลมเป่าให้มัน
คันแบบของพี่เนี่ยมันคันแบบไหนมันมีหลายแบบ
คัน ไม่รู้อะเนี่ยอาการมันคันมันคันอะ
เออยุงกัดตัวอะไรกัดเปล่า
ไม่ใช่กระดูมันไม่ใช่ยุงกัด นี่มันคันหลังจากอาบน้ำ
เออ อ่าอ่า
แล้วทีนี้มันก็เหมือนกับว่า เมื่อก่อนพ่อก็คัน
นี่
เหมือนกันเนี่ยเห็นไหม
คือบวมด้วย
มันคันแล้วมันขึ้นผื่นมันเหมือนกับว่ามันได้รับ มันแพ้อะไรอ่ะมันเป็นพิษอะไรสักอย่าง
อ่า อ่าฮะ
เนี่ยครับ เนี่ยอัน นี้วงที่แขน ขาย
อือฮึ
คันทั้งตัวเลย
อืม หลังจากการสัมภาษณ์วันนั้นค่ะ อีกประมาณเดือนกว่าๆ คุณพ่อของพี่ปรีชาแสนจันทร์ก็ได้เสียชีวิตลง เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2558 ด้วยโรคมะเร็งท่อน้ำดี ทางรายการของเราขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยค่ะ